สวัสดีค่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่รีบ ไม่รีบ อ๋อเหรอคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ สวัสดีค่ะป้าฮันนี่และปุ๊จ้าขอบคุณค่ะนะคะโน่นป้าดาทำอะไรนะ
เห็นผักแล้วตาโต
ดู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 มาโค มาดู
เห็นผักแล้วตาโตคือ
โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลย
มัน ไม่น่าเชื่อเลยว่า นี่แหละ เขาเรียกว่าดินอุดมสมบูรณ์ดินกกกอกกกตูมน่ะ
อือหืออือหือ
จริงนะปลูกอะไรก็งามงาม
อือหือ
คนก็งามงามนะ
งามถึงจะปาดงเลยนะเนี่ย
งามถึงจะประดงเลยเห็นไหม
อือหือ
จากสี่ก็ตรงถึง วังปู่
โอ้โห
หน้าลุงพล
อืม
โอ้ย ผักมีแต่งามงาม ดูสิพี่ฮันนี่
ใช่สวยๆเลยนะ
เหมือนผักขึ้นห้างเลยนะนี่
ใช่
นี่
เราก็จะได้เอาได้สักห่อไปกินพัทยาแล้วทีนี้
โอ้
สุดยอดมากเลย เนี่ย ผักสวยๆเนี่ย
เนาะมันก็งามอีหลีได้นี่
นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ นี่ผักสวยๆนะคะ จาก FC นะคะที่มีน้ำใจ
สวยอีหลีสวยอีหลี
ต่อยูทูบเบอร์แล้วก็ FC ที่มาร่วมงานนะคะจะได้
ขอบคุณ ขอบคุณคุณแม่สาครเนาะ
ผักปลอดสาร
บัว แล้วก็อะไรมะเขือเทศบอนั่น
อืม
บอ
บักกะทัน
มากระทัน
มะกะทัน
มากระทัน
โอ
อันนี้ไหลบัวตำส้มได้อะไรได้
้เอา
ตำส้มก็ได้
นะนี่
โอ้ใส่บัวใส่
แกงต้ม
แกงก็ได้
ส้มตำอะไรก็ได้นะ
สายบัวมาฝากป้าบอก
จ้า
โอ
โอ้
ไหล้บัวมาฝากป้า
ชาวบ้านบ้านอะไรคะนี่บ้านอะไร บ้านชาวบ้านบ้านอะไรคะบ้านอะไร
บ้านห้วยน้ำเที่ยงไม่ใช่หรอ
บ้านห้วยน้ำ
บ้าน
บ้าน
เที่ยง
ห้วยน้ำ
ห้วยน้ำ
ยายน้ำเที่ยง
เที่ยง
เที่ยงนะคะ
ที่มาบ่อยๆนะ
โอ้โหเป็นมิตรกัน
ยายเกิด
คุณ
แต่ก่อน
มา
ยาย
มากนะ
นี่แหละ
ที่เคยมา
แกเอา
โอ้น่ารัก
ขายปู
ของ
มาก
ได้เนาะนั่นบอก
มาขายปูขายอะไร
จ้า
เออ
นั่น
ยายขายปูได้เนาะ
จ้า
โอ
ขายปู
้ขอบคุณค่ะ
ขายเบิดทุกอัน
อ๋อมาฝากนะมาฝากน่ารักมากเลย
ขายปัจจุบันนั่นแหละเอามาฝากป้านะคะ
มากระทั่งต้นนั่นบ่พี่
เอาไหลบัวมาฝาก
จ้า
ต้นที่อันเฮาไปเก็บกินนั่นบ่ โอ้ดูแล้วว่าต้นไหน
ให้ยัดส้มแน่อยู่ ส้มก็กินรส
ต้มนั่นแหละกินกับ
วันนั้นน่ะ
พริกเกลือ
มื้อนั้นน่ะมื้อคอยไปเกี่ยวหญ้าให้งัวน่ะนะ
ว่า
เห็นอยู่ดกดกแต่มันยังมีสุก
เออ
คันมันสุกก็สิว่า ขอแน่เด้อแต่ว่ามันบ่สุก
<laughs>
โอ้ยบ่ได้ไปไกลจากเทื่อน้องจะดอก นี่จะไปหาอยู่หากิน ไปอัน
เดี๋ยวนี้ ไปหาหยังไปขุดปูอยู่บ่
คูดหัวบัวคูดอันนั่นไปขายเพราะได้ค่าขนมเล็กหน่อย
อ๋อบ่มีอันนั้นบ่จ้ะ
เดี๋ยวนี้ไม่ได้เลี้ยงวัวแล้วบ่ยาย
บ่มีหอยบ่ บ่มีหอยบอกขัวหอยมาขายแน่อยาก
หอยบ่มีไม่มีหอย บ่มี
แต่ก่อนยายชอบเอาปูมาขาย
ข่อยซิมเบิ่งก็เด้อเบะเด้อ
เอาปูเอาอันนี้แหละมาขาย
อ๋อหมากบัวสิเหลือกัน
เออฝักบัวแล้ววันนี้ทำไมไม่มีอ่ะ
สิเหลือกัน
มันไม่มีอะไร
เอาชิมชิม
มื้อนี้บ่
มีแค่
ชิม
เอามา
มีบ่
นี้
อร่อยไหมชิมดิ
ชิมเอามาชิม
อ๋อขอบคุณค่ะขอบคุณ
อืม
เอามาชิมมาชิม
ค่ะคุณยาย มา
สิ
ถ้าคุณยายมาขายจะได้ช่วยซื้อ
ก็แต่ก่อนแกขายอัน
จ้า
จะได้
นี้แหละ
ขายแหละ
อุดหนุน
แต่ก่อนแกขายอันนี้แหละแต่
แต่ว่ามันหมดแล้ว
อุ้ย
ที่นี่มันไม่มีค่อยมองอยู่ใน
เขาบอกว่า
ทุ่งนาอยู่ไม่มี
บำรุงหัวใจนะคะ FC
นั่นแหละ
หมากบัว
ละยายอุตส่าห์ไปเอามา
จ้า
ดูดาด้ากินนะโอ้โห
โห
แสดงว่าหิวข้าวแล้วเนี่ย
ลองท้องไปแล้ว
อืม
แกงส้ม
ลองท้องไปแล้ว
ก็แซ่บตำ
อร่อยแอม
แกงส้มก็แซ่บตำก็
เออ
มัน
เป็นบอก
ยายก็ตำใส่
แก่แล้ว
ส้มมดแดงส้มอะไรก็ได้
เขาบอกว่ามันเป็นสมุนไพรนะรากบัวน่ะ
ใช่แซ่บอร่อย
คนที่หายใจไม่เต็มอิ่มบ่
เป็นยาเป็นยา
นั่นบ่ยาย
อืม
กิน
ซิมหมากระทันก็ได้พี่น้องหมากบัวก็อยากซิมหมากกระทันก็อยากซิม
อร่อย
<laughs> ซิมโลด
ดาด้าเธอจะทำอะไร เธอจะทำอะไร
จะไปทำความสะอาดทั้งนั้นน่ะ
โอเคเราจะไปวิ่งเก็บไม้
เมื่อใดล่ะงานน่ะมื้ออื่นบ่
นะ
พรุ่งนี้ยาย
ขอบคุณคุณยายมากๆนะคะ
อืม
จ้า
พรุ่งนี้ยายก็มาเด้อ
จ้า
ลงทานหลายหลายเบิ่งนี่ป้ายลงทานเบิด
ลูกหลานแฮ่งอยากมานำ
จ้า
พรุ่งนี้ค่อยมา
พาลูกพาหลานมานั่นละ
จ้า
พรุ่งนี้มีโรงทาน
จ้า
อันนี้
ไม่ปล่อยที่เรากวาดพื้นนะ
อ๋อไม้กวาดที่จะกวาดพื้น
แมน กวาดเบอร์ไม้กวาดนั่น
มันได้ไม้กวาดก้านมะพร้าวนะกวาดใบไม้นะ
ค่อยเขาจะเข้าไปกวาดในห้องน้ำไง นี่เขาไปกวาดในห้องน้ำไง
มัน จ้าจ้าเดี๋ยวหาเฮ้เดี๋ยวค่อยหาเฮ้นี่นะคะ
นี่ห้องน้ำ เอาไหม
แม่พนักงานทำความสะอาดนะคะมาแล้วจ้าจ้าเดี๋ยวไปหาเฮ้จ้า
เอามาสองอันเด้อ
ห้องน้ำใหม่เปิดใช้งานแล้วนะคะก็มีคนมาดูแลทำความสะอาดแล้วนะคะ
เดี๋ยวคนเดินไปเดินมาเขาไม่รู้จะใส่ไว้ตรงไหน
นั่นแหละพนักงานทำความสะอาดห้องน้ำมาแล้วนะคะไปเรา ก็ไปทำความสะอาดทางด้านหน้านะคะ โหรถไข่นอน โอ้เมื่อคืนนี้ทำจนเสร็จนะคะ วันนี้ก็คงจะมากวาดนะคะ กวาดฝุ่นนะคะทำความสะอาดนะคะแล้วก็ จัดโต๊ะเก้าอี้นะคะ เดินมาหาไม้กวาดเพื่อที่จะไป กวาดทำความสะอาดนะคะ ไป เอาไม้กวาดให้กับ รถเข้าได้ไหมเอ่ย รถขนสมบัตินะคะ เอาไม้กวาดนี่แหละให้เขา เดี๋ยวแม่ดาก็จะ ทำความสะอาดนะคะ เอาอุปกรณ์การทำงานให้กับ คนทำความสะอาดห้องน้ำก่อน เดี๋ยวไม้กวาดนะ ไม้กวาด ไม้กวาด เออนี่ได้นี่ถุงมือกันนี่ ถุงมือ
ถุงมือมันขาด
ห้าแล้วบอก
เออมันห่วง
โอ้มันอะไรเนาะ เอาตั้งนี้แล้วกวาดน้ำน่ะ เอาตั้งนี้กวาดน้ำน่ะ เออเอาถูเออกวาดมันยังมันจะแห้ง แม้จะกวาดลงไปลงหมูนะ เออเขาถูแล้วก็เข้ามาทางนี้กวาดกวาดลงนี้มันจะแห้งไวนะ ไปเราก็ไปทำความสะอาดของเรา
หาข้างแห้งมาเด้อนึงเด้อเพราะละเจ็ดตะข้างมาเด้อข้างแห้ง
ผ้าแห้งบ่คะจ้าจ้า
เพราะละ
ค่ะ
เราเจ็ดตะข้างเพิ่งๆนะมันขี้ฝุ่น
ค่ะ เราจะมาเปิดน้ำสปริงเกอร์ใส่ดอกไม้ดาวเรืองนะคะ แต่ว่า เอาไปเติมในถังก่อน ถังอะไรนะ น้ำตกนะคะ นี่ดาวเรืองนะคะกำลังเริ่มโตแล้วค่ะ เริ่มโตแล้วอุ้ยโตไวมากเลยนะนี่ ถ้ามันได้โตถ้าเรารดน้ำสม่ำเสมอก็โตแล้วก็จะออกดอกเนาะ โอ้รีบละบานเร็วๆรีบบานเร็วๆพรุ่งนี้แล้วนะวันงานนะ ไปทำความสะอาดทางด้านหน้า จะมาทำความสะอาดศาลพระพรหมนะคะ แล้วก็รดน้ำต้นไม้ดอกไม้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดี วันนี้มีงานรำนะคะ
ตอนนี้แสงสีมาแล้วนะคะ
รำขอพรหรือว่าร
ว้าว
ขอพร
ำขอพรให้คุณมนทาเรือนไทยนะคะ
ค่ะ
พร้อมครอบครัวนะคะ
ครอบครัวให้ครอบครัวนี่แหละ
ไปเดี๋ยวจะไม่ได้กดเลย